ก็ยังอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตนะคะ ไปดูในเรื่องของเต่ามะเฟืองกันบ้างค่ะ โดยก็มีการเตรียมรอลุ้นนะคะ ว่าเต่ามะเฟืองจะกลับขึ้นมาวางไข่หน้าหาดกะรนอีกครั้งหรือไม่ก็เชื่อว่าอาจจะกลับขึ้นมา สองถึงสาม วันนี้นะคะ ก็ขอความร่วมมือนะคะ ทั้งของเรื่องของโรงแรมหรือว่าก็ให้ลดแสงไฟที่อยู่ใกล้ชายหาด เพราะว่าจะมีผลกระทบกับการขึ้นวางไข่ได้ค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งทะเลอันดามันตอนบน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่และชาวบ้านบริเวณละแวกใกล้เคียงค่ะ ก็ได้ช่วยกันขุดหลุมทราย เพื่อค้นหาไข่เต่าทะเล บริเวณชายหาดกะรนหน้าโรงแรมเซ็นทราแกนค่ะ หลังได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ของโรงแรมดังกล่าว ว่ามีนักท่องเที่ยวพบเห็นเต่าทะเลขนาดใหญ่ขึ้นมาบนชายหาด เมื่อช่วงกลางดึกนะคะ จากการลงพื้นที่ตรวจสอบในเบื้องต้นก็พบว่าเป็นแม่เต่ามีน้ำหนักประมาณ สามร้อย กิโลกรัม พบมีร่องรอยการขุดหลุมและกลบสี่หลุมค่ะ จึงช่วยกันขุดเพื่อค้นหาไข่เต่าดังกล่าว แต่หลังจากการทำการขุดหาตลอดทั้งช่วงเช้านะคะ ก็ไม่พบไข่เต่าแต่อย่างใด จึงได้ทำการกลบทรายกลับเข้าสู่สภาพเดิมค่ะ
นายสุเทพเจือละอองผู้อำนวยการศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งทะเลอันดามันตอนบนกล่าวว่าหลังจากได้รับแจ้งก็ได้ลงมาตรวจสอบพื้นที่ว่าลักษณะเส้นทางการขึ้นจากทะเลของเต่ามะเฟืองดังกล่าวเป็นอย่างไรพบว่ามีการคลานขึ้นมาจากฝั่งทะเลด้านติดภูเขาจากนั้นได้มีการขุดหลุมหลอกและหลุมจริงรวมสี่หลุมแต่จากการขุดตาตามจุดที่มีการตรวจพบปรากฏว่าไม่มีไข่เต่าแต่อย่างใดครับ
ทั้งนี้นะคะก็ได้มีการสันนิษฐานนะคะว่าระหว่างการวางไข่อาจจะเกิดอาการตกใจหรือว่าสิ่งรบกวนบางอย่าง จึงคลานลงน้ำกลับไปทะเลไปนะคะ น้องเต่านี้นะคะก็เชื่อว่าอาจจะกลับขึ้นมาวางไข่อีกครั้งในช่วง สองถึงสาม วันนี้ค่ะ จึงได้มีการประสานกับทางโรงแรม ทางเทศบาลตำบลกะรนและผู้ประกอบการชายหาด ช่วยกันเป็นหูเป็นตาช่วยสอดส่องและเฝ้าสังเกตการณ์กันไปอีกสักระยะหนึ่งนะคะ รวมทั้งขอความร่วมมือทางโรงแรมให้ลดแสงไฟที่อยู่ใกล้ชายหาด เพราะว่าจะมีผลกระทบกับการขึ้นวางไข่ได้ค่ะ